หอม อร่อยมาก อืม หาทานยากด้วย อืมอมเปรี้ยวครับ ครับ อร่อยไหมฮะ สวัสดีครับ นี่คือรายการ NuttTaste นัดชิมกันกับผม NuttDechapanya ครับ วันนี้นะครับจะมาทำเมนูที่ผมทานตั้งแต่เด็กเลยครับ คุณแม่ทำให้ทานนะครับ ชื่อเมนูว่าต้มจิ๋วครับน่นี่นะครับชะดา มีอะไรบ้างนะครับ มีไก่หั่นเต๋านะครับ มันเทศนะครับ แต่ว่าผมใช้มันญี่ปุ่นครับ หอมซอยแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นโหระพาผสมกับใบกระเพรานะครับนะครับ ผมชอบมากๆเลยกระเพราแดงนะครับ ใส่ซุปก้อนลืมบอกไปนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำปลา อันนี้มะขามเปียกครับ พริกขี้หนูสวนปลูกเองนะฮะหลังบ้าน มะนาวครับผม วิธีทำก็เปิดแก๊สต้ม ใส่น้ำประมาณ สามถ้วยตวงนะฮะ ประมาณนี้ฮะ หม้อหนึ่งใส่แค่นี้พอ รอน้ำเดือดนะครับ
A few moments later.
โว้วเดือดพล่านเลย ใส่ไก่เลย อุ๊ย นะครับ คนเล็กน้อยนะครับผม ถ้ามีฟองขึ้นมานะฮะ เยอะๆเนี่ยก็ต้องคอยช้อนฟองออกนะครับผม อะไรอย่างนั้นนะฮะ ค่อยๆตักฟองออกไปนะฮะ เดือดพล่านแล้วนะครับ ผม ใส่อันนี้เพิ่มนะครับ เป็นมันเทศนะครับ หรือว่ามันญี่ปุ่นก็ได้นะครับ รอเดือดสุกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ หอมซอยครับ ระหว่างรอนะครับก็เอา อ่า ตอนนี้มันสุกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใส่หอมซอย หอมแดงซอยครับ ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำปลาครับ ต่อไปนะครับ เป็นมะขามเปียกนะครับ ใส่ให้หมดเลย พริกขี้หนูสวนครับ หลังบ้านเอง ผมจะคนนิดนึงครับเบาๆ ใส่กระเพราบวกกับโหระพาครับ กระเพรานี่ผมใช้กระเพราแดงนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ นะฮะทำแบบซอเบรนะครับ คนอีกสองที สุกแล้วก็ปิดไฟทันทีนะครับปึ๊บโอเคต่อด้วยน้ำมะนาวครับ เลิศ คน โอเค หอมจริงๆเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทานแล้วนะครับ หาทานยากด้วย มั้งนะครับ เชดานี่คือต้มจิ๋วครับ อืมหอมโหระพาผสมกระเพรานะครับร้อนๆนี้นะฮะทานกับข้าว ข้าวสุกๆอร่อยๆแน่ๆเลย หอม อืมอมเปรี้ยวครับ อร่อยมาก อืม เหมือนที่ผมเคยทานตอนเด็กๆเลยครับ นี่นะครับ มา ป้อนคุณแม่นะครับ ครับ อร่อยไหม ต้มจิ๋วครับชามเดียวกินได้ทั้งบ้านนะครับผมลองทำกันดูนะครับ NuttTaste Good Taste ครับ